สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนา มาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง เรามาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ เราใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์นะคะ จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ราศีเมษแล้วก็ ราศีกันนะคะ เมษธาตุไฟกันธาตุดิน <coughs> ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆ ยังไม่ได้จัดว่าดีทีเดียว แล้วก็ไม่จัดว่าแย่ทีเดียว จะเป็นการดีเกี่ยวกับเรื่องงาน จะเป็นการดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะ สำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคติดขัดบ้าง มันไม่ได้ดีโดดเด่นจนแบบหวือหวานะคะ ไม่ได้ดีแบบว่าไม่มี ไม่มีอุปสรรคใดๆ การงานจะเป็นไง การงานต้องทำด้วย ทำงานด้วยความอดทน มันต้องอดทนต่อแรงกระทบ นะคะ ทำงานด้วยความขยันแล้วก็ต้องอดทน อดทนต่อแรงกระทบต่างๆ อย่าใจร้อนนะ อย่าวู่วามนะ ต้องหนักแน่นนะคะ แล้วงานของคุณจะมีความมั่นคง ในที่นี้เขาบอกว่าคุณอาจที่จะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นในช่วงเดือนธันวาคม หรืออาจที่จะต้องทำงานร่วมกับองค์กรต่างๆ ต้องมีความหนักแน่น คุณจะเจอทั้งกัลยาณมิตรที่ดี จะมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน แต่ในความที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี คุณก็จะต้อง อดทนกับการที่เรียกว่าคุณอาจจะเจอคนที่ ไม่ค่อยคิดละ ไม่ค่อยคิดดีกับคุณ ไม่ใช่ไม่ค่อยคิดร้าย ไม่ค่อยคิดดีกับคุณปะปนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อาจจะคอยขัดแข้งขัดขา เกิดความหมั่นไส้ เกิดการไม่ถูกชะตาเกิดขึ้น มันย่อมมีได้ในทุกที่ ทุกที่ ทุก เอ่อ ทุกองค์กร ทุกอย่าง มันไม่มีที่ไหนที่มันดูดีดูราบรื่น ต่อให้อยู่ในวัดยังเป็นเลย พระที่บวชแล้วก็ไม่ได้ว่าตัดกิเลสได้หมดไม่ใช่พระพุทธรูปเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดก็ตามคุณต้องอดทนนะคะอดทนแล้วมันจะมีความมั่นคงทั้งในด้านการงานทั้งในด้านการเงินมันจะมีโอกาสที่เรียกว่าก้าวหน้าก้าวไกลสิ่งที่สำคัญสำหรับชาว ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ อยากทำอะไรเพิ่มเติมหมั่นศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่คุณอยากทำหรือคุณกำลังทำงานในด้านหน้าที่ใดอยู่ก็ตามแล้วอยากที่จะมั่นคงมากกว่านี้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมให้มันเกิดความชำนิชำนาญหรือให้มันเกิดความสามารถเฉพาะทางได้มากยิ่งขึ้นจะส่งผลดีให้กับตัวคุณเองส่วนเรื่องการเงินก็บอกว่าการงานไหลลื่นการเงินก็จะดีตามไปด้วยแต่การเงินอาจที่จะหมดไปกับการศึกษาเรียนรู้หรือถ้าไม่ใช่หมดไปกับการศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองก็จะหมดไปกับความความรักอย่างเช่นรักครอบครัวรักลูกหลานก็จะหมดไปกับความรักที่คุณให้กับครอบครัวให้กับลูกให้กับหลานได้ด้วยเช่นกันให้กับคนรักให้กับพ่อแม่ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรต่อไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่สี่สิบสามได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลธาตุลมด้วยกันทั้งคู่ไพ่ใบนี้ถ้าจะมองว่าจัดว่าเป็นไพ่ดีไหมจัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่นะนะคะเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอีกเช่นกันงานที่ใช้คำพูดคำจางานที่เข้าไปติดต่อเจรจาสื่อสารพบปะเจอเจองานที่ดูทันสมัยงานที่ การที่ทำอะไรก็ตามถ้าเราเข้ากับคนได้ง่ายมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคุณจะได้งานดีตามไปด้วยเพราะเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนที่เอ่อ เขาเรียกว่ารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนปรับตัวเข้ากับ คนได้รอบๆค่ะรอบๆคนตัวคุณนะคะที่สำคัญคุณจะต้องตีสองหน้าให้เป็น บางทีเราอาจจะต้องทำงานร่วมกับคนที่เราอาจจะไม่ถูกอกถูกใจอาจจะไม่พึงพอใจกับกับการที่ต้องทำงานร่วมกับเขาแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณจะต้องใจเย็นๆกับการที่ เอ่อ จะ ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนสามารถเข้ากับเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่สิบหกได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกรกฎธาตุดินกับธาตุน้ำดินกับน้ำเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าดินกับน้ำเมื่ออยู่ใกล้กันมันย่อมมีอุปสรรคติดขัดเพราะฉะนั้นมันมีอุปสรรคติดขัดเหมือนกันนะในช่วงของเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวราศีพฤษภดังนั้นสิ่งที่ทำคุณต้องทำอย่าอย่าออกนอกลู่นอกทางทำอะไรที่มันจะเกิดเรื่องราวดีๆได้คุณต้องทำงานด้วยความขยัน ซื่อสัตย์อดทน ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนต้องประหยัดด้วยนะถ้าไม่ประหยัดเนี่ยการเงินมันจะสะดุดติดขัดได้เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นได้คุณต้องมีความขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนรู้จักอบอ้อมอารีรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนที่สำคัญทำอะไรอย่าออกนอกลู่นอกทางอย่าออกนอกกรอบทำอะไรต้องตรงไปตรงมาคงเส้นคงวามันถึงจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีพฤษภส่วนใครที่ชอบทำออกนอกกฎนอกออกนอกกฎออกนอกเกณฑ์แหกกฎแหกระเบียบเขาให้มาแปดโมงมาเก้าโมงเขาให้เลิกห้าโมงเลิกสามโมงสี่โมงขอกลับบ้านก่อนอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณทำงานเขาทำงานกันทุกวี่ทุกวันคุณอาจจะทำวันนี้ทำพรุ่งนี้พักอาจจะพักสองวันทำวันหนึ่งพอทำวันหนึ่งพอแล้วขอพักสองวันมันจะไม่เกิดเรื่องราวดีๆสำหรับคนที่เกียจค้านนะคะแต่ใครที่มีความขยันซื่อสัตย์อดทนและรู้จักประหยัดอดออมด้วยจะเกิดเรื่องราวดีๆกับคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าคนโสดจะมีคนเข้ามานะจะเจอคนถูกอกถูกใจเพราะเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ของคุณเช่นกันคุณจะเป็นคนที่อาจจะเจอกันในลักษณะของการเป็นเพื่อนกันก่อน พูดคุยคบหา เอ่อแบบเป็นเพื่อนฝูงกันแล้วแล้วมันจะมารู้สึกถูกอกถูกใจกันตรงที่เรียกว่ามาพัฒนาความสัมพันธ์กันที่หลังได้นะคะแต่ว่าจะได้ลงเอยกันไหมอันนี้ต้องดูกันต่อไปไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ศูนย์สามได้ราศีธนูแล้วก็ราศีตุลเขาบอกว่างานของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภจะตรงตามเป้าหมายอย่างที่คุณคาดคิดเอาไว้นะคะคุณคาดคิดคุณตั้งเป้าอะไรไว้มันจะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณดวงนี้ดวงนาลีอุปถัมภ์จะมีคน จะมีผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนทำให้คุณได้ได้สู่เป้าหมายที่คุณต้องการเพียงแต่ว่าคุณทำงานเนี่ยคุณจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้ากับคนได้ง่ายงานคุณถึงจะไปได้ดีบางครั้งบางทีงานเนี่ยเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะเราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยเพื่อที่เรียกว่าบางทีคำว่าเพื่อน บางทีเราอาจจะเจอแค่เพื่อนกินเพื่อนกันเท่านั้น แต่บางทีในไอ้คำว่าเพื่อนกินเพื่อนกันเนี่ยมันจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีปะปนอยู่ในนั้นอาจจะชี้ช่องทางดีๆโอกาสดีๆให้กับคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็จัดว่าดีนะจะดีอยู่ในระดับปานกลางนะสำหรับเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการเงินไม่เงินไม่ขาดมือแน่นอนแต่ว่าจะหมดไปกับความรักไม่ใช่ความรักเชิงหนุ่มสาวอย่างเดียวแต่จะหมดไปกับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่กับผู้มีพระคุณกับคนรักของคุณก็ได้มาดูไพ่ออราเคิลขยายความต่อไพ่ออราเคิลใบแรกนาฬิกาทราย เขาบอกว่านาฬิกาทรายเราจะเห็นว่าทรายมันเหลือน้อยลงแล้วนะมันเทลงไปข้างล่างแล้วเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ย ไพ่เตือนชาวราศีพฤษภให้รีบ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 ทำรีบรีบตัดสินใจอย่ามัวแต่ลีลีรอรอเออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเรื่องราวดีๆมันจะไม่เกิดขึ้นให้คุณถ้าคุณมัวแต่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดน่ะให้คุณรีบลงมือทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะไพ่ใบต่อมา ไพ่แห่งความรักเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวเอ่อราศีพฤษภ ถ้าพูดถึงเรื่องงานถ้าพูดถึงเรื่องงานเขาบอกว่าในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยคุณมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอาจจะไม่เปิดเผยตัวก็ได้นะคะจากความมีเสน่ห์จากความน่ารักจากการอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณแต่ถ้าใครต้องการเรื่องความรักโสดอยู่ว่าอยากมีแฟนอ่ะจะมีคนเข้ามา จะเจอคนถูกอกถูกใจและมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วมีโอกาสที่จะลงเอยกันได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะหรือเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าบางคนอาจจะไม่โฟกัสเรื่องความรักคุณอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันเกิดขึ้นได้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภอะไรก็ตามที่มันไม่ดีอะไรก็ตามที่มีคนคอยเตือนหรืออะไรก็ตามที่มันทำไม่ถูกกฎไม่ถูกระเบียบไม่ถูกเอ่อ ไม่ถูกศีลธรรมอย่าทำถ้ามีคนห้ามปรามมีคนทักท้วงเชื่อไว้บ้างเพราะบางมันอาจจะเกิดอะไรแบบปุบปับกระทันหันที่คุณไม่ทันคาดคิดและทำให้คุณเสียหายได้เสียใจได้นะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภใครที่ ทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางอยู่ ให้เปลี่ยนแปลงให้แก้ไขตัวเอง ปรับปรุงตัวเองใหม่ เลิกทำในสิ่งนั้นซะมันยังไม่สายแต่ถ้าคุณยังทำถลำไปเรื่อยๆงั้นขออีกครั้งละกันแล้วเดี๋ยวจะเลิกตอนไอ้ขออีกครั้งนี่แหละมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วเรื่องราวดีๆในชีวิตมันจะหายไปจากการตัดสินใจผิดพลาดของคุณนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ปั้นดินเป็นดาวเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องสิ่งที่ยากสิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่ไม่คาดฝันสิ่งที่เรามองว่ามันไม่น่าที่จะทำได้มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้มันจะเกิดเรื่องราวดีๆให้กับคุณมันจะเป็นไปได้เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่คิดว่ามันไม่คิดว่ามันน่าที่จะได้นะคะบางทีงานอันเนี้ยมันไม่มีทางหรอกที่มันจะมาถึงมือเราหรือสิ่งเนี้ยที่เรากำลังคิดจะทำมันไม่มีทางสำเร็จหรอกมันไม่มีทางทำได้หรอกเราคงทำไม่ได้หรอกอย่าไปประมาทตัวเองอย่าไปดูถูกตัวเองเพราะคุณจะได้แบบ ไม่ได้คาดคิด แต่ถ้าไปตั้งเป้าตั้งความหวังพยายามมากเกินไป มันก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ มันจะได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คาดคิด คิดแต่ว่าทำไปแล้วมันก็ทำไปอย่างนั้นแหละ มันคงไม่ได้อะไรกลับมา มันคงจะแค่ทำไปวันๆ แต่ผลปรากฏมันจะได้อะไรแบบคุณไม่คาดคิดได้ตรงตามเป้าหมายเลยทีเดียว บางทีคุณเคย คิดแต่ว่าทำสิ่งนี้ไม่ได้ตั้งเป้าหรอก เพราะทำไปรู้อยู่แล้วล่ะ มันก็ได้แค่นี้แหละ แต่คุณอาจจะได้มากกว่าที่คุณคิดก็ได้ ไพ่ใบต่อมา ไพ่ The World The World บอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรก็ตาม เป็นการที่เรียกว่าคุณทำแบบ เหมือนคุณฝึกฝนหรือเหมือนคุณพยายามทำจนเกิดความชำนิชำนาญแล้ว มันจึงเป็นการทำที่ปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นการที่เรียกว่าทำแบบรอบรู้ ทำแบบเป็นผู้รู้จริงๆ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีแผน มีโครงการในช่วงเดือนธันวาได้ไปต่างประเทศ หรือบางคนอาจที่จะข้ามปีไป แต่มีแผนมาตั้งแต่เดือนธันวาว่าคุณจะได้ไปต่างประเทศนะ อาจจะได้ตั๋วเครื่องบิน หรืออาจที่จะมีคนมาจองตัว หรืออาจที่จะได้รับข่าวดีในเดือนธันวาว่าคุณจะได้ไปต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภมีเกณฑ์ของการได้เดินทางไปต่างประเทศ หรืออาจจะได้รับข่าวดีจากต่างประเทศ จาก เอ่อ จากแดนไกลก็ได้ในสำหรับบางคนอาจจะเป็นการตอบรับนะคะ จากบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะไปอยากไปศึกษาต่อต่างประเทศ ได้รับการตอบรับมาแล้ว หรือบางคนอาจที่จะ เอ่อ ไปทำงานต่างประเทศก็ได้รับการตอบรับมาแล้ว เหลือรอเวลาอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะได้แล้วนะคะ จะได้ไปแล้ว หรือบางคนอาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศแบบชั่วคราว แค่เพียงประเดี๋ยวประดาว กำลังจะได้ไปแล้ว รอเวลาอีกนิดนึง ในช่วงธันวาหรืออาจจะเลยธันวาไปสักนิดนึง จะได้ไปนะคะ ไพ่ใบต่อมาไปแล้วมีความสุขด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยจะได้รับการดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เมตตาดูแล คอยปกป้อง คอยคุ้มครอง คอยดูแลคุณ คอยเอาใจใส่คุณ ทำให้คุณเนี่ยได้รับความสุขความสะดวกสบายในทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะ แต่ในที่นี้ต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าคุณไปอยู่ใกล้คนที่เด็กกว่า คุณนั่นแหละต้องไปคอยดูแลเขา คอยเอาใจใส่ คอยให้การช่วยเหลือ หรืออีกทีหนึ่งต้องพูดง่ายๆว่า ถ้าคุณอยู่ในจุดกึ่งกลาง คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่คุณยังมีลูกมีหลานที่ต้องดูแล คุณก็จะต้องดูแลลูกหลาน โดยให้การให้ความสุขจากลูกหลาน เมื่อคุณได้รับความสุขแล้วคุณจะส่งทอดต่อให้กับลูกให้กับหลานของคุณนะคะ ส่วนในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องความรักอาจจะพบรักกับชาวต่างชาติ หรืออาจจะพบรักกับคนที่ไปอยู่แดนไกลนานแล้ว แล้วจะต้องเป็นคนที่อายุมากกว่าถึงจะดี แต่ถ้าอายุน้อยกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะคุณจะต้องคอย support คอยเอาอกเอาใจเขา แต่ถามว่าเจอรักที่ดีไหม ถ้าเรื่องความรักก็เจอจะเจอรักที่ดีนะนะคะ แต่ขอให้เป็นผู้ใหญ่กว่าจะดีกว่า ไพ่ใบต่อมา โอ้โห ราชินีดาบ ราชินีดาบต้องบอกเลยว่าเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภเหนื่อยหน่อยลุยหน่อยสู้สู้ลุยเต็มที่ในเดือนธันวาคมงานค่อนข้างเยอะ งานค่อนข้างเยอะมีภาวะของความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นงานของคุณอาจจะโดดเด่นบางคนถ้าทำงานออฟฟิศทำงานบริษัททำงานราชการใดๆก็ตาม มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะผู้ใหญ่สนับสนุนคุณนะคะ แล้วก็งานอาจจะเป็นงานที่เรียกว่าทำคนเดียวนะคะ หรือถ้าใครทำธุรกิจของตัวเองคนเดียว หรือทำอาชีพอิสระต่างๆ ช่วงนี้งานเยอะ แล้วก็โดดเด่นมากเลยทีเดียว สามารถที่จะทำให้คุณมั่นคงในด้านหน้าที่การงานการเงินได้ ไพ่ใบต่อมาสรุปใบสุดท้าย เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวได้มากกว่านี้นะ มันมีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ได้มากกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภถ้าอยากที่จะรุ่งกว่านี้ อยากที่จะมั่นคงกว่านี้ อยากที่จะรวยกว่านี้ ขยันและกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ มันจะได้รับเรื่องราวดีๆ ทั้งเรื่องการงาน ทั้งเรื่องการเงิน ทั้งเรื่องความรัก เพราะการเงินเนี่ยมันอยู่ที่คุณตัดสินใจ ถ้าคุณโฟกัสเรื่องลาภผลรายได้ คุณยังมีโอกาสอีกเยอะเลยที่จะมองเห็นว่า เฮ้ยทำอันนี้มันก็ได้รายได้นี่ เฮ้ยทำอันนี้มันก็ได้รายได้นี่ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ บ่ยิ่งมาตอนช่วงสักหลังกลางเดือนไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นข่าวดีแบบดีมากสำหรับชาวราศีพฤษภกับทุกๆเรื่องนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ